หน้าที่ 80 มหาชนนว่ามหาชน พันทิตวาผูกแล้ว มันจาติมันจัง ซึ่งเตียงและเตียงเกิน สันนิปติประชุมกันแล้ว โสปิเศรษฐีอันว่าเศรษฐีแม้นั้น นิสีทิตวานั่งแล้วผาละเกบนแผ่นกระดาน สตะสาสักคณเกอันมีค่า100,000 นหานะโกฏเกในซุ้มเป็นที่อาบ สตะสาสักคณเกอันมีค่า100,000 นาตวาอาบแล้ว คันโททกะคเตหิ ด้วยหม้อแห่งน้ำหอมทั้งหลายโสระสหิ16หรือใครจะแปลว่าด้วยหม้อ อันเต็มแล้วด้วยน้ำหอมทั้งหลาย16หม้อก็ได้หรือด้วยหม้อแห่งน้ำหอมทั้งหลาย16หม้อ วิวริตวาเปิดแล้วตังสีหปัญชรังซึ่ง สีหบัญชรนั้น แล้วก็นิสีทิ นั่งแล้วตัสมิงปัลลังเกบนบัลลังก์นั้น มีอะไรสงสัยไหมตรงนี้ไม่มี อัฏฐะครั้งนั้น นี่เราก็โยกตัวประธานขึ้นมาคือสูธา ถ้าสูธาไม่ได้ก็โยกชนาเข้ามา สูธาอันว่าพ่อครัวทั้งหลายฉะนั้นตรงนี้ก็คือพ่อครัว สูทานว่าพ่อครัวทั้งหลาย ถ้าเปตวาวางไว้แล้วตังปาติงซึ่งถาดนั้น ตัสมิงอาสิตะกุปทานี บนภาชนะ เป็นที่รองรับซึ่งวัตถุอันบุคคลลดทั่วแล้วนั้น แล้วก็โภชนัง ยังโภชนะสตะสาสักคณกังอันมีค่า100,000วัดเถสูงให้ เจริญแล้ว อาสะอันนี้ก็ยกเศรษฐิสะเข้ามาแก่เศรษฐีนั้น ฉะนั้นตรงนี้ เราจะแปลเป็นประโยคเหตุ กัตตุวาจกแปลว่ายังโภชนะอันมีค่า100,000ให้เจริญแล้ว บางที่อาจจะแปลเป็นกัตตุวาจกคือแปลว่า คดแล้วแต่วันนี้เราจะแปลตาม วาจกที่เราเห็นก็คือยังโภชนะอันมีค่า100,000ให้เจริญแล้วแก่เศรษฐีนั้น โสเศรษฐีอันว่าเศรษฐีนั้น นาตะกิตถีปริอุโต ผู้อันหญิงนักฟ้อนแวดล้อมแล้วผู้อันหญิงนักฟ้อนแวดล้อมแล้ว ปุญชติย่อมบริโภคตังโภชนังซึ่งโภชนะนั้นเอวะรูปายะสัมปัตติยาด้วยสมบัติอันมีอย่างนี้เป็นรูป ประโยคต่อมาอปเรนะสมเยนะโดยสมัยอื่นอีก เอโกคามิกะมนุสโส อันว่ามนุษย์ผู้อยู่ในบ้านคนหนึ่งตรงนี้เราก็ลงนิกปัจจัยของตรัตยาทิตาทิตใช้แทนคำว่าผู้อยู่ แล้วก็คามะแปลว่าในบ้านชนนิกะแปลว่าผู้อยู่รวมทั้งคำคามิกะมนุโส นั้นว่ามนุษย์ผู้อยู่ในบ้านเอโกคนหนึ่ง ปักขิปิตวาใส่เข้าแล้ว ทารุอาทีนิอันนี้ก็โยกวัตถุนี้ขึ้นมา ซึ่งวัตถุทั้งหลายมี ฟืนเป็นต้น ใส่เข้าแล้วซึ่งวัตถุทั้งหลายมีฟืนเป็นต้น ยานกี ในยานน้อย ปริพยาหรณถัง เพื่ออนำมาซึ่งเสบียงเพื่อนำมาซึ่งเสบียงอัตโน แก่ตนแล้วก็คันตวาไปแล้วนครังสู่ นคร ฉะนั้นตรงนี้อัตโนตรงนี้ก็จะเป็นสัมปทานะใน ปริพยาหรณถัง ปริพยาหรณถังตัวนี้ก็จะเป็นสัมปทานะในปักขิปิตวา หรือเกิดใครแปลว่าใส่เขาแล้วซึ่งวัตถุทั้งหลายมีฟืนเป็นต้นในยานน้อย ไปแล้วสู่นครเพื่อนำมาซึ่งเสบียงแก่ตน อัตโนตัวนี้สัมปทานะในปริพยาหรณถังเหมือนแต่ก่อนแต่ว่าปริพยาหรณถังก็เป็นสัมปทานะในคันตวาก็ได้ฉะนั้น จะเอาตัวนี้เป็นสัมปทานในปักขิปิตวาหรือในคันตวาก็ได้แล้วแต่ว่าเราจะแปล ต่อมาคันหิ ถือเอาแล้วนิวาสังซึ่งประเทศเป็นที่อยู่อาศัย หรือซึ่งการพักอาศัย เกเห ในเรือนแล้วก็สายกษัตริย์ของสหาย สายกษัตริย์ก็เป็นสามีสมณะใน เกเห เกเหก็เป็นวิเศษทระใน นิวาสังนิวาสังกับวุตกรรมะในคันหิถือเอาแล้วซึ่งประเทศเป็นที่อยู่อาศัยในเรือน ต่อมาประโยคนี้ ปณะ ก็ ตถาตัวนี้เราจะใช้เป็นตัวประธานก็คืออ่านว่าการนั้น อ่านว่าการนั้น ก็อ่านว่าการนั้น ปุณณมีเทวเส เป็นวันคือดิถีมีพระจันทร์อัน เต็มแล้วหรือเป็นวันปุณณมี ฉะนั้นถ้าแปลไม่ได้ก็แปลทับศัพท์ถ้าแปลได้คือเป็นวันมี เป็นวันคือดิถีมีพระจันทร์อันเต็มแล้วแล้วก็โหติย่อมเป็นฉะนั้นตัวประธานคือตถาตถาจะเป็นสัตมีปัจจตะสิกตาในโหติโหติจะเป็นอาขยตบทกตุวาโจ ส่วนปุณมีเทวเสก็เป็นวิกติกตาในโหติ ประโยคต่อมาอันนี้เราก็ขึ้นชนะขึ้นมา ชนะว่าชนทั้งหลาย นี่ตัวนี้คือเพริงกับจาราเปสิงเราแยกออกมาให้ได้ เพริง ตัวกาลิตกมะอยู่ตรงนี้ อ่านว่าชนทั้งหลายเพริงยังกรองจาราเปสุงให้เที่ยวไปแล้วนคเรในนครตัวนี้ก็ใส่ยาปนะเหตุกังมาเป็นตัวเปิด ยาปนะเหตุกัง มีอันให้รู้ว่า แล้วก็ประธานในเลขในก็ขึ้นมหาชโนมา มหาชโนอันว่ามหาชน โอโรเกตุจงแลดูภุญชนะลีลหังซึ่งลีลาแห่งการบริโภคคันธเศรษฐิโนของคันธเศรษฐี อิติดังนี้เป็นเหตุ จากนั้นก็ชนะก็จะเป็นเหตุกตาในจาราเปสุง จาราเปสุงก็เป็นอาคิบทเหตุกตุวจก ส่วนข้างในก็ประธานคือมหาชโนก็เสกตาในโอโรเกตุโอโรเกตุอาคิบทกตุวาจกคันธเศรษฐิโนสามีสัมมันทะในภุญชนะลีลหัง ภุญชนะลีลหังก็เป็นวัตถุกรรมะในโอโลเกตุส่วนอิติศัพท์ตัวนี้ก็เป็นรูปะในยาปนขีด ส่วนยาปนะเหตุกังก็เป็นกิริยาวิเศษณะในจาราเปสุงนครีก็เป็น อาธาระอาธาระเมืองก็เป็นเมืองที่ใหญ่ๆก็เป็นอาธาระในจาราเปสุงเพลิงก็เป็นกาลิตกรรมะในจาราเปสุง ฉะนั้นตัวนี้คือดังนี้เป็นเหตุยังกองให้เทียบไปแล้วในนครมีอะไรรู้ว่าแล้วก็พอจบว่าดังนี้เป็นเหตุ อาถะข้างนั้นสายกวนว่าสหายอาหะ กล่าวแล้วนางตัวนี้ ประโยคปุริสังขึ้นมา กล่าวแล้วกะบุรุษนั้น ว่า สมะแน่สหาย ปุญชนะลิลหาเป็นตัวประธานอันว่าลีลาแห่งการบริโภค คันธเศรษฐิโนของคันธเศรษฐี เตทิฏฐปุพา เป็นลีลาอันท่านเคยเห็นแล้วโหติย่อมเป็นหรือ อิติดังนี้ อย่างนี้เราก็เอา พุทธนะลีลาหาตัวนี้เป็นเสกตาในโหติโหติตัวนี้คือเป็น อาบกตุวจก ส่วน คันธเศรษฐิโนก็เป็นสามีสมถะในตัวประธานคือในพุนชนะลีลหา ในพุนชนะลีลหาส่วนเตตัวนี้จะเป็นอนะพิตกตาใน ทิฏฐขีด เป็นลีลาอันท่านเคยเห็นแล้ว ย่อมเป็นหรือจากนั้นเตตัวนี้คือตัวอนะพิตกตาใน เข้าเครื่องศัพท์ใน ทิฏฐ ขีด ส่วนทิฏฐปุพาก็เป็นวิกติกตาในโหติ อิติดังนี้ ต่อมาปุริโสว่าบุรุษ ก็หมายถึงคนที่อยู่ในชนบท ปุริโสว่าบุรุษหรือบุรุษนั้นโสปุริโสว่าบุรุษนั้นขึ้นมางี้ก็ได้ โสปุริโสว่า บุรุษนั้น อาหะ ใส่มา กล่าวแล้วอิติว่า สมะแน่สหายประธานก็คือเอาพุนชนะลีลหาเนี่ยมาเป็นประธานก็คือ พุนชนะ คุณ ก่อนนะ คุณ แล้วก็ชนะ ฟอนต์เสียไปซะแล้ว ลบไปก่อน ตอนนี้ก็โยกคุณชนะ วางตรงนี้ คุณชนะ ลีน หาอ่านว่าลีลาแห่งการ บริโภค แล้วก็คันธเศรษฐโนยกขึ้นมาด้วย ของหรือแห่งคันธเศรษฐี แล้วก็ใส่ เมหรือมยามาก็ได้นะมยา เป็นลีลานะนาทิตบุพาเป็นลีลาอันเราไม่เคยเห็นแล้วแล้วก็โหติย่อมเป็นฉะนั้นอย่าลืมโหติ เพราะว่าปุพพะมันคุมภาคไม่ได้ อีกครั้งหนึ่ง อนุบุรุษนั้นอาหะกล่าวและวิติว่าพุญชนะลีลาหาอันว่าลีลาแห่งการบริโภคคันธเศรษฐิโนของคันธเศรษฐี มยานาทิตบุพาเป็นลีลาอันเรา ไม่เคยเห็นแล้วแล้วก็โหติย่อมเป็นอิติ ดังนี้ เวลาสัมพันธ์ก็โสวิสนะของปุริโสปุริโสสิกตาใน อาหะอาหะอาหิบทกตุวาจก แล้วก็สัมมะ อลปนะ แล้วก็พุญชนะลีลาหา สิกตาในโหติโหติอาขยบทกตุวาจกมยาก็เป็นอนะพิจกตาในทิฏฐะขีด นัสสกบริเสทะในทิฏฐะ ขีดส่วนทิฏฐะปุพาก็เป็นวิกติกตาในโหติอิติศัพท์ก็เป็นอาการะใน อาหะ ประโยคต่อมา อันนี้ก็ เป็นสายโกขึ้นมาสายโกอันว่า สหาย อาหะ กล่าวแล้ว อิติว่า สัมมะแน่สหายตนหิถ้าอย่างนั้นตะวาวันท่านเอหิจงมาอันนี้เป็นหนึ่งประโยคประโยคต่อมา ไม่ยังอาวรณ์ทั้งหลายคัจฉมะจงไปเถิด อันนี้ก็ขึ้นประธานมาอีกคือ ข้างหน้าคือเอหิคุมภาก็หนึ่งประโยคนะแน่สหายถ้าอย่างนั้นอันว่าท่านจงมา แล้วก็ไม่ยังอาวรณ์ทั้งหลายคัจฉมะจงไป อายังตัวนี้คือเป็นลักษณะของเพรีซึ่งเป็นตัวประธานอายังเพรีอันว่ากลองนี้ จรติย่อมเที่ยวไปนครังตลอดนครฉะนั้นนครังตรงนี้จะเป็นอจันตสังโยคะในจรติอันว่ากลองนี้ย่อมเที่ยวไป ตลอดนคร มายังอวรทั้งหลายประสิทธิสามะจัก ดูมหาสัมปติงซึ่งสมบัติใหญ่อิติดังนี้ นครวาสี นี่ก็ต้องใส่ตัวนามขึ้นมาด้วยปุริโส อันว่าบุรุษผู้อยู่ในนครโดยปกติเพราะว่าลงนีปัจจัยต้องมีคำว่าโดยปกติด้วยอันว่าบุรุษผู้อยู่ในนครโดยปกติ เทตวาพาเอาแล้วอันนี้ก็เป็นอะไร ปุริสัง พาแล้วปุริสังซึ่งบุรุษชนะประทัง ชนะประทัง อันนี้เขาใช้ศัพท์นี้ ที่จริงเขาบอกควรจะใช้ศัพท์ตัวนี้ แต่ละตัวนี้ก็ ถ้าใช้ศัพท์นี้ก็เอาศัพท์นี้ก็ อันว่าบุรุษผู้อยู่ในนครโดยปกตินี่เพตวา พาเอาปุริสังซึ่งบุรุษชนะประทังผู้อยู่ในชนบทอาคมาสิได้ไปแล้ว จากนั้นเหตุวาถ้าเราเป็นแปลเป็นสมานกาลกิริยา เราก็มาตอบคำแปลว่าแล้ว แต่ถ้าแปลว่าแล้วก็เป็นบุพก็ได้ก็คือพาแล้วซึ่งบุรุษผู้อยู่ในชนบท ได้ไปแล้ว หรือจะแปล เล่นสำนวนหน่อยก็ได้คือเอา อาคมแปลก่อนก็ได้ อันว่าบุรุษผู้อยู่ในนครโดยปกติ ได้พาเอาซึ่งบุรุษผู้อยู่ในชนบทไปแล้วอย่างนี้ก็ได้ฉะนั้นเหตุวาเราควรจะทำเป็นสมานกาลกิริยาในกามาสิจะดีกว่า ต่อมามหาชโนปิแม้นว่ามหาชน อภิรุหิตวาขึ้นเฉพาะแล้วมันจาติมันจัง สู่เตียงและเตียงเกินปัสสติดูอยู่ คามวาสีปุริโสขึ้นมาอนุบุรุษผู้อยู่ในบ้านโดยปกติ คายิตวาวะ สูตรแล้วเที่ยวพัตตะคันทังซึ่ง กินแห่งพัด อหะกล่าวแล้วนครวาสิงปุริสังยกขึ้นมา กะบุรุษผู้อยู่ในนครโดยปกติอิติว่า ปิปาสานความอยาก พัตตะปินเดในก้อนแห่งพัด เอตายะปาติยาก็แปลว่า ในถาด นั่น ฉะนั้นเอตายะตัวนี้ ถ้าเป็นบาลีของ สุสมเด็จบาลีเล่มเล็กของเรา มันจะ ไม่ใช่เป็นสัตมีพัดมันควรจะแก้แบบนี้แต่ว่าในบาลีใหญ่มันก็จะใช้แทนกันได้อยู่ว่าเป็นสัตมีพัดได้ ฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นวิเศษของปาติยาซึ่งเป็นสัตมีพัดแล้วกันเราไม่ต้องมองเป็นอย่างอื่น เพราะเขาแต่งมาอย่างนี้เราแก้ไม่ได้แล้วเราต้องเอาตามที่เขาแต่งมา แล้วความอยากในก้อนแห่งพัดในถาดนั่น ชาตาเกิดแล้วไม่หังแก่เราอิติดังนี้ ฉะนั้นประธานคือปิปาสาก็เสียกตาใน ชาตาชาตาก็เป็นกิตบท กัตตุวจกไม่หังก็เป็นสัมปทานะในชาตา ส่วนเอตายวิเศษของปาติยาปาติยาก็เป็นพินนาธาระพินนาธระคือเราเป็นแปลว่าในเข้าในตัวนาม เรียกว่าพินนา ธาระ ในพัตตะ ปินเดพัตตะปินเดก็เป็นพินนาธระในปิปาสา ก็แปลว่าเราความอยาก ในก้อน แห่งพัด ในถาดนั่น เกิดขึ้นแล้วแก่เรา แต่ว่าเราก็สามารถแปลอย่างอื่นได้นะก็คือ อะไรเอาความอยาก ของเราเงี้ยเอาความอยากของเรา เกิดขึ้นแล้ว ในก้อนแห่งพัด ในถาดนั่นแปลอย่างนี้ก็ได้ ไม่หังก็จะเป็นภาวะที่สมถะ ในปิปาสาได้คือความอยากของเราส่วนภัตตบินเดก็อาจจะเป็นอาทระในชาตาก็ได้ถ้าเกิดเราแปลว่า ความอยากของเราเกิดขึ้นแล้วในก้อนแห่งพัด ในถาดนั่นแต่แล้วแต่ครับแปลยังไงก็ได้ขอให้ แปลได้แล้วสมันถูก อิติดังนี้ ตอนนี้ ใครพูดอันนี้ก็ นครวาสีก็คือคนที่อยู่ในนครหรือจะเรียกสั้นๆก็ สายกู สายกู อันว่าสหายหรือโสสายกูอันว่าสหายนั้นหรือสายกูอันว่าสหาย อาหะ กล่าวแล้วอิติว่า สมะแน่สหาย ตัวนี้เราก็คือปัจจยิอันนี้ใช้ e ของอาจนีใช้ e แทน o จากนั้นตัวนี้ก็คือเป็นอะไรเป็น มัธยมบุรุษขึ้นประธานตะวัง ขึ้นตะวังมา สมะแน่สหายตะวังอันว่าท่านมา ปัทยิยาปรารถนาแล้ว เอตังกโยกพัตตะ ปินดังขมาซึ่งก้อนแห่งพัดนั่น ส่วนตัวนี้ก็เป็นประโยคสกาอันนี้ไม่มีตัวประธาน ก็ถือว่าเป็นภาวะวาจกก็หนุนตยามาตยาอันท่าน นักสกาไม่อาจละทุงเพื่ออันได้อิติดังนี้ ฉะนั้นตยาก็เป็นอนะพิตกตาในสกาสกาก็เป็นกิริยาบท ภาวะวาจกและสัพปริเสทะในสกา แล้วก็ละทุงก็เป็นตุมัตถสัมปทานะในสกาอิติศัพท์ก็อาคาระในอาหะ ส่วนอันนี้ก็ โยกโสบริโส หรือโยกสั้นๆหรือถ้าโยกยาวก็อนุบุรุษผู้อยู่ในบ้านโดยปกติโสบริโสอนุบุรุษนั้นอาหะ กล่าวแล้วอิติว่า สมะแน่สหาย อาหารว่าเราอะระพันโต เมื่อไม่ได้หรือไม่ได้อยู่ณชีวิตสามิจักไม่เป็นอยู่อิติ ดังนี้ ก็ นานี้ก็ไม่มีอะไรมากก็พยายามแกะให้ได้ถ้าออกมา